ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกุมประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2565 ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับชาวราศีกุมนะจะมีดาวประจำตัวก็คือดาวพระราหูนะอะไรที่เกี่ยวกับตัวเราเราจะเรียกว่าตนุนะครับนะไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเหตุในเรือนนั้นแน่นอนในช่วงของเดือนนี้ตนุรักเราก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีเมษนะครับเขาเรียกว่าตนุไปอยู่ในเรือนของนะครับสหชะ การที่ตนุของเราอยู่ในเรือนของสหชะก็จะส่งผลส่งเสริมให้เราเจริญก้าวหน้าเกี่ยวเรื่องของ connection นะครับในลักษณะต่างๆนะก็ถือว่าโอเคนะครับทำอะไรยังไงก็สุดแท้แต่เน้นโฆษณาตัวเองทำให้คนอื่นเขารู้ว่าเราทำธุรกิจอะไรจะค้าจะขายอะไรยังไงนะครับก็จะส่งผลให้เราเองเนี่ยนะครับมีชื่อเสียงมีคนรู้จักก็จะต่อยอดนะครับทำให้เราเองสามารถที่จะประสบผลสำเร็จนะครับได้นะการที่ตนุรักของเราวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนสหชะเนี่ยเราก็ต้องเข้าหานะเข้าหาเดินทางติดต่ออะไรก็สุดแท้แต่นะจะส่งผลให้เราเองเนี่ยเจริญก้าวหน้านะครับแต่ก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับในช่วงวันที่25จนถึงวันที่27นะครับจะเกิดคาดถึงตนุรักเรานะก็ระมัดระวังหน่อยนะนี่ถึงคาดเล็งกันในเรือนสหชาก็จะเป็นในเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิดนะระวังทัวร์ที่จะลงและจะขับรถขับราเดินทางอะไรยังไงต้องระมัดระวังนิดนึงหาโอกาสสวดคาถาท้าวเวสสุวรรณหรือคาถาขับรถนะครับในช่องผมมีนะก็ลองดูนะครับเพราะว่าตนุรักเราเนี่ยเกิดคาดในช่วงเวลาดังกล่าวถ้าเลี่ยงได้ไม่ไปไหนจะดีกว่านะอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวอะไรมันต้องดูที่พื้นดวงเดิมเราด้วยว่ามีดาวอะไรที่นะครับดีหรือไม่ดีอะไรยังไงนะเอาละแต่การที่ตนุรักของเราอยู่ในเรือนสหชะเราก็จะโดดเด่นในเรื่องของ connection ละกันนะแล้วตอนนี้ก็ยังคงเสวยฤกษ์ดีอยู่เสวยฤกษ์มหัทธโนแห่งฤกษ์ซึ่งเป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่ นะครับนะก็ถือว่าโอเคนะต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดาวพระอาทิตย์นะครับ ดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีสิงห์เราจะเรียกว่าภพปัตตนินะปัตตนิก็แปลว่าคู่ค้า คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์นะครับในลักษณะต่างๆเรามาดูซิว่าในช่วงของเดือนนี้ดาวคู่ค้าคู่สัญญาเราเนี่ยไปอยู่ที่ไหนนะก็ปรากฏว่าอยู่ในราศีกันนะ ก็ในช่วงของวันที่1นะครับไปจนถึงวันที่17เนี่ยนะครับระวังนะฮะความขัดแย้งนะที่เกิดจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือคู่ครอง นะครับหรือแฟนหรือคู่หุ้นส่วนนะทำให้เราเสียอารมณ์เสียความรู้สึกทำให้เราผิดหวังนู่นนี่นั่นอะไรครับประมาณเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนั่นแหละนะเพราะเป็นเล็งกับดาวพฤหัส นะ แล้วดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปตกมรณะไง และเล็งกับดาวพฤหัสก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองนะครับนะอาจจะมาขอความช่วยเหลืออนุเคราะห์อะไรกันยังไงก็ว่ากันไป นะครับเวลาดาวพระอาทิตย์ตกมรณะคนจะไม่ค่อยเกรงใจเนาะระมัดระวังหรือคนไม่ค่อยให้เกียรติเรา นะการที่ดาวเจ้าเรือนปัตตนิตกมรณะลักษณะอะไรประมาณนี้นะก็ต้องบอกว่าพยายามอย่าหน้าใหญ่นะอย่าอวดรวยนะอยู่แบบเฉยๆอยู่นิ่งๆจะให้คุณมากกว่านะแล้วก็ถ้ามีปัญหากับคู่ครองหรือมีปัญหากับแฟนอะไรยังไงเนี่ยนะครับก็คิดแค่ว่าเดี๋ยวเดือนเดียวก็ผ่านไปแล้ว นะแป๊บเดียวก็ผ่านไปแล้วนะให้อดทนไว้นะมันก็จะได้ไม่มีปัญหานะถ้าเป็นคนอื่นมาเป็นคู่ค้าคู่สัญญาอะไรยังไงเนี่ยมาชวนเราไปทำธุรกิจธุรกรรมอะไรยังไงเนี่ยนะก็เลื่อนไปก่อนนะอย่าเพิ่งทำตอนที่ดาวเนี่ยตกภพมรณะนะครับจะไม่ค่อยให้คุณกับดวงชะตาเท่าไหร่นะก็เอาเป็นว่าในช่วงของ 1-17 นะก็ระมัดระวังหน่อยนะครับเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาหรือแม้แต่คู่ของนะที่จะทำให้เราเองผิดหวังเสียใจนะครับได้เหมือนกันนะก็ต้องระมัดระวังเอาล่ะตอนที่อยู่ในราศีกัน 1-10 นะเข้าภูมิปโรนะเป็นเรื่องแห่งความมั่นคงนะช่วงนี้ถ้ามีอะไรไม่ค่อยรุนแรงนะครับวันที่ 11 จนถึงวันที่ 17 เราจะเข้าเทสาตีซึ่งเป็นเรื่องการท่องเที่ยวการเดินทาง นะครับเป็นเรื่องคนหมู่มากนะช่วงนี้ก็นะครับไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับนะวันที่ 8 จนถึงวันที่ 10 เราจะเข้านวามปูเอกอันนี้ช่วงนี้จะให้คุณกับดวงชะตาจะทำอะไรยังไงในช่วงนี้ถือว่าดีแต่อย่างผมจะพูดเสมอว่าดีในภพมรณะนะถ้าเลี่ยงได้ก็อย่าทำดีกว่านะแต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆก็สามารถทำได้ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับเอาละหลังจากนั้นจะดีแล้ว นะหลังจากนั้นยกจากราศีกันนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีตุลในวันที่ 18 จนถึงสิ้นเดือนเลยนะเวลา 10:32 น.เราจะเรียกว่าปัตตนิวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสุภะแล้วเล็งกับตัวเราเอง ก็แสดงว่าปัตตนิอยู่ในเรือนของสุภะและเล็งกับตัวเราในภพสหชะเนี่ยนะก็จะเป็นช่วงที่เราเองอาจจะมี connection มีการติดต่อนู่นนี่นั่นอะไรกันก็ว่ากันไปนะก็ส่งผลดีขึ้นส่วนหนึ่งนะในภพเรือนนะในภพเรือนก็ส่งผลให้เกิดความ เจริญก้าวหน้าในลักษณะการติดต่อประสานงานการขอความช่วยเหลือการอนุเคราะห์กันในลักษณะต่างๆอันนี้ได้อยู่นะครับแต่ถ้ามีดาวไหนเป็นกาลกินีอันเนี้ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึง นะครับเพราะว่าดาวคู่นี้เขาเป็นดาวคู่ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะเป็นคู่อิจฉาริษยาคู่เอาเปรียบ คู่ที่ทำให้รู้สึกอึดอัดนะต้องระมัดระวังถ้าเป็นกาลกิณีไม่ว่าจะเป็นพระราหูหรือเป็นพระอาทิตย์นะก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะส่วนใหญ่ก็เป็นใส่ร้ายป้ายสี ไม่ค่อยให้เราได้ดีสักเท่าไหร่นะมันจะออกแนวประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเป็นทักษะที่ดีก็ไม่มีปัญหาแล้วในพื้นดวงเดิมเราเนี่ยดาวพระอาทิตย์หรือดาวพระราหูไม่ได้เสียหายอะไรนะครับมันก็ส่งผลดีในลักษณะของภพเรือนนะแต่อาทิตย์กับราหูยังไงเจอกันเนี่ยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคนซุบซิบนินทาว่าร้ายนิดๆหน่อยๆนะก็ได้นะอะไรประมาณนี้นะครับเอาล่ะตอนที่อยู่ในราศีตุลนะครับจะเป็นในช่วงวันที่ 18ถึง24 เราจะเข้าเทสาตีเป็นฤกษ์ท่องเที่ยวเป็นฤกษ์การเดินทางเป็นฤกษ์พ่อค้าเล่ นะครับวันที่ 25 ถึงวันที่ 31 เราจะเข้าเทวีฤกษ์นะครับทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าให้คุณกับดวงชะตาแต่อย่างที่ผมว่าบางมันมาแจ็คพอตตอนที่ นะครับราหูเนี่ย นะพระอาทิตย์และจันทร์เนี่ยเกิดคาดบนท้องฟ้า 25ถึง27 ช่วงนั้นระวังดีกว่าถึงแม้ว่าเราจะเข้าฤกษ์ดีนะแต่ว่าดาวที่เกิดคาดเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะส่งผลดีกับเราเท่าไหร่นะถ้าเลี่ยงได้ก็พยายามเลี่ยงเนี่ย25ถึง27 ไว้นะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระอังคารนะครับดาวพระอังคารเองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพิจิกนะครับเราจะเรียกว่าภพกรรมะที่แปลว่าการงานการกระทำความรับผิดชอบวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของเรานะครับในช่วงนี้ไปอยู่ไหนก็ปรากฏว่าในช่วงนี้ท่านไปอยู่ในราศีเมถุนนะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนกรรมะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะนะครับในวันที่3นะจนถึงสิ้นเดือนเลยนะเวลา 02:03 น.นะครับ ก็ต้องบอกว่ากรรมะไปอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยบางคนมีการริเริ่มนะครับที่จะหางานใหม่นะหรือคนตกงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานนะหรือเรามีงานมั่นคงอยู่แล้วก็มีคนมาจีบให้เราไปร่วมงานด้วยนะแล้วก็ให้ผลประโยชน์ที่มันมากกว่านะครับออกได้หลายอย่างนะถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีไม่มีปัญหาอะไรอยากไปก็ไปได้นะเพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่เรามีความท้าทายริเริ่มอยากจะทำนู่นทำนี่นะอันนี้ก็สุดแท้แต่นะครับเพราะว่ากรรมะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของ ปุตตะแล้วเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในวิถีชีวิตเราในลักษณะต่างๆถ้าเป็นเดชสีมนตรีไม่มีปัญหานะแล้วในพื้นดวงเราไม่มีดาวอะไรตั้งรับที่เป็นศัตรูอยู่โล่งๆไม่มีดาวอะไรเล็งอันนี้ได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดเป็นกาลกินีและมีดาวที่ไม่ค่อยดีตั้งรับดาวศัตรูเนี่ยก็อย่าไปอยู่ที่เดิมดีกว่าเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่มันจะมีปัญหาไปแล้วไปไม่รอดไม่ผ่านโปรนะลักษณะประมาณนี้หรือการริเริ่มขยายสาขามีเหตุให้ติดติดขัดขัดยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับได้เหมือนกันนะก็ต้องดูในพื้นดวงเดิมของเราว่ามีดาวอะไรตั้งรับให้คุณให้โทษนะครับนะมันจะมีเงื่อนไขอยู่นะถ้าอะไรที่มันหนักๆหรืออะไรที่มันสาหัสสากรรจ์เนี่ยนะก็ต้องสังเกตตัวเองแล้วนะครับว่ามันเป็นลักษณะประมาณไหนแต่ถ้าเกิดไม่ได้เป็นกาลกินีก็สามารถไปได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษ เราจะเรียกว่าภพ สหชะนะครับแน่นอนกันที่สหชะของเราวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะนะครับก็แปลว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเองมีมิตรเยอะมีสหายเยอะมี connection มากนะครับก็เพื่อทำให้เราเองเนี่ยนะครับประสบผลสำเร็จในลักษณะต่างๆนะก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเราจะทำอะไรยังไงก็เหมือนเดิมเน้น connection นะครับและเป็นช่วงที่ตัวของเราเองเนี่ยสนิทสนมกับคนได้ง่ายนะเพราะเราเป็นช่วงที่เราเปิด นะครับอะไรประมาณนี้นะก็เนี่ยแหละสหชะไปปุตตะมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับนะเอาล่ะนะครับตอนที่ดาวพระอังคารเองท่านอยู่ในราศีเมถุนเนี่ยเสวยเทสาตีฤกษ์นะแต่ก็เป็นช่วงที่ดาวเดิน เขาเรียกว่าองศา พักมนเสิร์ชกันอยู่แถวเนี้ยเดินหน้าถอยหลังถอยหลังเดินหน้ากันวนเวียนกันอยู่แถวนี้แหละนะครับมันก็ส่งผลให้บางครั้งอะไรมันไม่ราบรื่นนะมันติดขัดเพราะว่าดาวเขา ไม่ค่อยขยับตัวเท่าไหร่ นะแล้วก็อยู่ในฤกษ์ที่ไม่ค่อยดีนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าอะไรที่มันต้องตัดสินใจหนักๆอะไรเงี้ยก็อยู่ที่เดิมไปก่อน <laughs> นะอย่าเพิ่งเปลี่ยนงานอย่าเพิ่งอะไรนะเพราะว่าดาวเขาเรียกว่ายังไม่ค่อยให้คุณเท่าไหร่นะถ้าดาวจะให้คุณเนี่ยต้องเข้าเทวีฤกษ์นะตอนนี้ยังเข้าเทสาตีและเดินนะครับองศาไม่ค่อยจะโอเคเขาเรียกว่าดาวเดินวิกลจริตเนี่ยยังไงต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับนะเอาละนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดาวพระพุธนะครับดาวพระพุธเองที่เป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมถุนนะครับเราจะเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาการริเริ่มการลงทุนการเสี่ยงโชคนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีกันเราจะเรียกว่าภพมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจนะการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนะครับโอเคในช่วงของวันที่ นะครับ3จนถึงวันที่22เราอยู่บ้านของเราไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะย้ายมาเวลา 15:29 น.จากราศีสิงห์นะครับวิ่งเข้ามา ก็ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนมรณะเป็นเกษตรไอ้ตรงเนี้ยดี มรณะเป็นเกษตรก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจหมดไปสิ้นไปหายไปหรือคิดได้นะครับในลักษณะต่างๆหรือปัญหาที่มันค้างคาปัญหาที่มัน มีมาลุมเล้าเรานะครับในช่วงหนึ่งเนี่ยมันผ่อนลงมันคลายลงอย่างนี้ก็ได้ นะครับมรณะเป็นเกษตรยังหมายถึง เป็นช่วงที่เราเองเนี่ยสุขภาพแข็งแรงนะครับหรือมีโรคภัยไข้เจ็บ เจ็บอ่อนๆแอดก็มีเกณฑ์ที่เจอหมอดีนะครับรักษาให้ได้นะครับนะแล้วก็เวลาดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับเป็นเกษตรในลักษณะประมาณนี้ก็จะเป็นช่วงที่มีเซนส์มีสัมผัสพิเศษนะครับสำหรับนะครับบางท่านที่ในพื้นดวงเดิมเนี่ยเป็นคนที่มีเซนส์มีสัมผัสพิเศษ ก็ถือว่าโอเคนะครับนะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้อะไรมาแบบฟุกๆนะครับเพราะดาวเป็นเล็งกับดาวเจ้าเรือนการเงิน ดาวเจ้าเรือนลาภะองค์เดียวกันเล็งมาใน ภพมรณะเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจาก อะไรที่มันฟุกๆนะครับหรือบางคนก็มีเกณฑ์ที่ได้เงินจากมรดก ออกได้หลายอย่างนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับด้วยดาวที่เป็นเกษตรแต่อีกภพเรือนหนึ่งนะฮะมาจากเจ้าเรือนปุตตะมรณะ นะครับแล้วเป็นเกษตรนะครับถ้าไม่ใช่เป็นการกินีเนี่ยนะครับมันก็จะแปลว่าความขัดแย้งนะครับนะกับบุตรหลานบริวารแต่มันไม่ได้หนักเท่าไหร่ถ้ามันไม่ได้เป็นการกินีนะเป็นแค่ภพเรือนนะปุตตะมรณะบุตตะทำให้ความเศร้าโศกเสียใจทำให้ผิดหวังนู่นนี่นั่นนะเป็นการกระทบกระทั่งเล็กๆน้อยๆ นะถ้าไม่ได้เป็นการกินีแต่ถ้าเป็นการกินีมันจะเป็นเรื่องใหญ่ๆเลยนะปุตตะตมรณะเป็นการกินีที่เป็นเกษตรเนี่ยนะครับมันก็จะมักที่จะมีปัญหากับบุตรหลานบริวารที่คบกันมานานรู้จักกันมานานหรือเคยเป็นคนที่รู้ใจกันมาก่อนนะครับนะทำให้เราเองเนี่ยผิดหวังเสียใจหรือเราไปคาดหวังอะไรกับตัวเขาแล้วเขาทำไม่ได้ดั่งใจเราเนี่ยมันก็จะทำให้มีปัญหาถ้าดาวพระพุธปีนี้เป็นการกินีนะก็จะออกประมาณนี้แต่ถ้าไม่ได้เป็นการกินีเนี่ยก็เป็นความหมายแค่ภพเรือนธรรมดาว่าอาจจะมีเรื่องจุกจิกจุกจิกเล็กๆน้อยๆส่งผลให้มีปัญหากันนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับนะตอนที่อยู่ในราศีกันนะในช่วงวันที่3จนถึงวันที่10เราเสวยโจโรฤกษ์ นะครับเป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันช่วงชิงวันที่11จนถึงวันที่18เข้าภูมิปโรแห่งฤกษ์นะครับซึ่งเป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงอันนี้ดี นะครับวันที่19จนถึงวันที่22เนี่ยเราจะเข้าเทสาตีเป็นฤกษ์ของคนหมู่มากจุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในเรื่องของวันที่6ถึงวันที่7เราจะเข้านวังพิษนาคช่วงนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่17จนถึงวันที่18เราจะเข้านวังผูเอกนะครับทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าให้คุณแต่ก็เหมือนเดิมอ่ะนะอยู่ในภพมรณะก็ยังไม่ควรจะทำอะไร นะครับถึงจะเป็นปู่เอกก็ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่านะครับนะเอาละหลังจากนั้นนะครับดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับจะวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะ นะครับช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ ตัวของเราเองเนี่ยจะมีบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะครับนะสินค้าผลิตภัณฑ์เนี่ยคอยช่วยเหลือคอยส่งเสริมเราในลักษณะต่างๆนะปุตตะสุภะบางคนมีลูกมีหลานได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งหรือได้รับข่าวดีว่าลูกมีเงินได้รับเงินเดือนเพื่อนถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่นะก็คือได้รับข่าวดีจากลูกเพราะอะไรเพราะว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนของสุภะไงนะลูกเราเนี่ยนะครับได้หน้าที่การงานดีได้อะไรดีนะแต่ถ้าเกิดเป็นตัวเราเองก็แสดงว่าบุตรหลานบริวารช่วยผลักดันสนับสนุนให้เราได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งหรือทำผลงานเข้าตาจนทำให้เราเองเนี่ยมีผลงานนะครับ ให้คนเขาชมเชยนะให้เจ้าของบริษัทเห็นนะให้หัวหน้างานเห็นเพราะอะไรเพราะว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะมาอยู่ในเรือนสุภะแล้วไปกุมกับดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับก็คือการร่วมมือกันอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้เสียหายอะไรแต่ถ้าดาวพระพุธปีนี้เป็นกาลกินีเขาเรียกว่ามรณะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสุภะ นะครับก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะมรณะไปอยู่ในเรือนสุภะและไปกุมกับดาวพระอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยนะมันก็เป็นการย้ำอีกทีว่าเราเองเนี่ยอาจจะมีปัญหากับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับหรือแม้แต่คู่ครองนะครับในลักษณะต่างๆนะก็ต้องระมัดระวังเพราะมรณะมันแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจ พอมรณะไปสู่พระเนี่ยมันก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจที่ มันไม่สำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนาและบังเอิญมีดาวพระอาทิตย์ไปเอี่ยวซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองเราก็แสดงว่าการคาดหวังนะจากคู่ค้าคู่สัญญาหรือคู่ครองเนี่ยนะครับมันไม่สำเร็จอย่างที่เราปรารถนา นะอะไรประมาณนี้แล้วก็เล็งกับราหูด้วยเนี่ยครับนะมันก็ส่งผลให้เราเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ดั่งใจในลักษณะต่างๆเนาะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับถ้าเป็นกาลกินีจรด้วยแล้วก็จะส่งผลเสียหายนะครับนะทำให้เราเองเนี่ยอาจจะเสียเงินเสียทองนะเสียอารมณ์เสียความรู้สึกออกได้หมดนะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังก็คอยสังเกตตัวเองดูนะครับว่า รู้สึกว่าช่วงนี้เป็นอะไรยังไงนะถ้าเกิดรู้สึกว่ามันดีนะครับก็ถือว่าโอเคเพราะว่าเป็นดาวพระพุธที่มาจากเมถุนไงแล้วมากุมกับดาวอาทิตย์แล้วได้คู่นี้คู่วิชาการนะก็ได้ลูกน้องดีคอยช่วยเหลือผลักดันสนับสนุนเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นก็โอเคนะแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยลูกน้องไม่ค่อยจะโอเคสร้างแต่ปัญหาก็ให้รู้เลยว่านั่นแหละเป็นกาลกินีแล้วทำให้คุณเองลำบากคุณก็ต้องวางแผนให้ถูกแล้วว่าจะทำยังไงนะครับตอนที่อยู่ในราศีตุล23ถึง26นะครับเข้าเทสาตีนะครับเป็นฤกษ์ของ ฤกษ์ท่องเที่ยวฤกษ์พ่อค้าเล่นะครับฤกษ์พบปะคนวันที่27ถึง31เราจะเข้าเทวีฤกษ์นะครับทำอะไรยังไงช่วงนี้ให้คุณนะแล้วก็วันที่31เราจะเข้านวัง ลูกพิษนะครับนะก็ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับเอาละนะครับนะต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อดาวพฤหัสบดีนะครับ ดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับในราศีธนูและท่านก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินรายได้กระแสเงินสดในราศีมีนนะก็ต้องบอกว่าลาภะ นะครับมากระดุมพระก็เป็นช่วงที่เราพัฒนาเกี่ยวเรื่องของช่องทางในการหาเงินหาทองหารายได้ในลักษณะต่างๆนะก็ถือว่าโอเคนะครับในมุมนี้ถือว่าดีอยู่นะครับแล้วดาวอีกภพเรือนหนึ่งนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นเกษตรก็มีความมั่นคงเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทองในลักษณะต่างๆนะถ้าในพื้นดวงเดิมของเราเองเนี่ยไม่มีดาวอะไรไปยุ่งกับท่านนะครับในราศีมีนหรือมีดาว ที่ดีตั้งรับดาวคู่มิตรตั้งรับและไม่สัมพันธ์อริ นะครับมรณะวินาศไม่สัมพันธ์การกินีเนี่ยก็สันนิษฐานได้เลยว่าชาวราศีกุมการเงินการทองคุณจะรื่นไหลนะจะไปได้ดีแล้วมีโอกาสที่จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะแต่ถ้าเป็นการกินีมันก็จะมีเหตุให้เสีย นะก็มาจากภพไหนมาจากดาวไหนก็จะเสียภพนั้นแหละเรือนนั้นแหละดาวนั้นแหละนะที่จะเป็นเหตุที่เราต้องระมัดระวังเท่านั้นเองนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ดาวพระฤหัสบดีตอนนี้เสวยราชาฤกษ์นะครับซึ่งเป็นฤกษ์คนนิยมชมชอบเป็นฤกษ์สะดวกสบาย นะครับเป็นฤกษ์เจ้าคนนายคนนะครับนะจุดที่ต้องระมัดระวังเนี่ยก็มีแค่นะช่วงปลายเดือนเท่านั้นเองนะครับจะเป็นในช่วงวันที่27ถึงวันที่31นะจะเข้านวางพิษนาคเท่านั้นเองนอกนั้นก็ดีหมดนะครับนะข้อการเงินมั่นคงนะครับก็ยินดีกับชาวราศีกุมด้วยนะครับนะเอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่ง นะครับดาวพระศุกร์เองนะฮะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพฤษภนะเราจะเรียกว่าภพพันธุนะที่แปลว่าญาติพี่น้องอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์นะครับหลักทรัพย์ในลักษณะต่างๆนะครับอีกภพเรือนเนี่ยดาวเจ้าเรือนความสำเร็จนะครับเขาเรียกว่าสุภะ แน่นอนนะครับการที่ดาวเจ้าเรือนนะครับพันธุตกมรณะนะในช่วงของวันที่1ถึงวันที่20ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ นะครับจะทำอะไรยังไงต้องอยู่ในเงื่อนไขของความไม่ประมาททั้งปวง นะครับเพราะว่าพันธุตกมรณะเนี่ยมันหมายความว่าอาจจะมีความขัดแย้งในที่ทำงานความขัดแย้งกับคนในบ้านนะครับนะมีเรื่องจุกจุกจิกจิกนะครับมีคนเบียดเบียนเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ทรัพย์สินเงินทองเงินตรา นะครับอีกภพเรือนหนึ่งสุภะก็ตกมรณะ นะครับนั่นก็หมายความว่าเป็นการย้ำเข้าไปอีกว่าขาดคน ช่วยเหลือขาดที่พึ่ง นะครับในลักษณะต่างๆเนาะแต่หนักเบาก็ต้องดูในพื้นดวงเดิมว่าเรามีดาวอะไรตั้งรับสัมพันธ์ดาวดีไม่ดีภพเรือนดีไม่ดีด้วยนะครับส่วนหนึ่งนะแต่ถ้าไม่เป็นกาลกินีมันก็จะเบานะครับเพราะว่าทุกคนก็จะโดนเหมือนกันหมดชาวราศีกุมนะถ้าไม่มีดาวอะไรที่มา ส่งกระแสร้ายๆนะมันก็เป็นเรื่องของปกตินะครับมันก็จะกลายเป็นว่าอ่ะเราอาจจะมีเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆไม่ได้ดังใจแค่นั้นเองนะหรืออาจจะมี คนใส่ร้ายป้ายสีเล็กๆน้อยๆพูดหยอกพูด จิกนิดๆหน่อยๆนะถ้าเป็นทักษะธรรมดาไม่ใช่กาลกินีอะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าเป็นกาลกินีมันจะเป็นเรื่องใหญ่เลยเอาเรียกว่าใส่ร้ายป้ายสีเลยเพราะว่าดาวเจ้าเรือนนะครับสุภาพตกมรณะเนี่ยนะเขาเรียกมีคนไม่หวังดี นะครับมาทำให้เราเองเนี่ยนะครับมีปัญหายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะในลักษณะต่างๆนะอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับนะตอนที่อยู่ในราศีตุลนะครับก็จะเป็นในช่วงวันที่21จนถึงนะครับสิ้นเดือนเลยนะครับนะเวลา 6:29 น.นะครับ วันที่21จนถึงวันที่25เข้าเทสาตีนะครับฤกษ์พ่อคาเล่นะครับวันที่26ถึงวันที่31จะเข้าเทวีฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ของ นางพญานะฤกษ์สะดวกสบายนะครับวันที่31ก็จะเข้านวังพิครุฑก็ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับนะเอาละหลังจากนั้นจะดีแล้วนะครับชาวราศีกุมก็จะ happy แล้วนะครับหนึ่งเลยนะครับดาวเจ้าเรือนพันธุมาอยู่ในเรือนสุภะก็แสดงว่าเราได้รับความช่วยเหลือนะครับสนับสนุนผลักดันนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างาน นะมีเกณฑ์ได้เลื่อนยศมีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์เจริญรุ่งเรืองมีเกณฑ์รุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะก็ต้องบอกว่านะครับหลังจากที่ดาวพระศุกร์ย้ายเนี่ยมันจะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยชาวราศีกุมทำอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะครับมากมายมหาศาลนะอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับแล้วก็ดาวเจ้าเรือนสุภะดันเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะครับนั่นก็หมายถึงว่าเราเองเนี่ยมีคนคอยช่วยเหลือผลักดันสนับสนุนเยอะแยะไปหมดเลยนะส่งผลให้ทำอะไรเองเนี่ยนะครับก็ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าดาวหลายๆดวงก็ยังเล็งกับตนุรักของเราก็ส่งผลดีก็แค่ระมัดระวังช่วงวันที่25ถึงวันที่27ที่เกิดคาดเท่านั้นเองนอกนั้นก็ถือว่าผ่านนะพบเรือนให้คุณอะไรให้คุณนะครับก็จะส่งผลให้ชาวราศีกุมทำอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จนะครับอย่างดีเยี่ยมเลยอันนี้ยินดีด้วยเลยนะครับนะเวลาดาวเจ้าเรือนสุภาพเป็นเกษตรเนี่ย นะครับมักที่จะทำอะไรก็สำเร็จราบรื่นนะอันนี้ยินดีเลยนะครับเอาละนะครับนะต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึงนะครับ ดาวพระเสาร์เองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ ไม่มีปัญหาอะไรฮะดาวเจ้าเรือนวินาศเป็นเกษตรก็แสดงว่าความวินาศไม่ถึงตัวความวิบัติไม่ถึงตัว นะครับเวลามีอะไรยังไงก็สามารถแคล้วคลาดนะปลอดภัยนะอันนี้เขาเรียกว่าวินาศเป็นเกษตรหรือความวินาศไม่ถึงตัวหรือเกิดความวินาศแล้วมันได้รับเงินประกันได้รับเงินช่วยเหลือหรืออะไรประมาณนี้นะด้วยความที่มันเป็นเกษตรบางทีมันเกิดเหตุเกิดอะไรประมาณนี้ นะมันก็มีคนมาช่วยนะได้สินไหมทดแทนได้อะไรประมาณนี้นะขออย่างเดียวอย่าประมาทเอง นะครับถ้าเราไม่ประมาทเองเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหานะครับนะก็สามารถรอดพ้นนะครับแล้วตอนนี้ก็ ท่านก็เสวยฤกษ์ดีอยู่นะท่านยังคงเสวยภูมิปโรแห่งฤกษ์ซึ่งเป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงนะก็ถือว่าพระเสาร์เองเนี่ยไม่ได้เสียหายอะไร นะครับแต่พระเสาร์ที่อยู่ในเรือนวินาศเนี่ย นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าท่านใดนะครับพระเสาร์ปีนี้เป็นกาลกินีมันก็จะมีแต่เรื่องยุ่งๆเรื่องวินาศเรื่องไม่คาดคิดเรื่องไม่คาดฝันนะครับเข้ามาให้เราปวดหัวเหมือนกันนะครับหรือมีปัญหาเก่าๆนะครับมีคดีความเก่าๆหรือเรื่องที่คิดว่าจบแล้วไม่จบนะเอามาลื้อฟื้นนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะสามารถเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคนะถ้าเป็นทักษะอื่นยังไงก็ไม่มีปัญหานะแต่ถ้าเป็นกาลกินีต้องระมัดระวังรอบด้านนะครับเอาล่ะนะครับต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับนะเรามาดูดาวพระเกต นะครับดาวพระเกตเองเนี่ยอยู่ในเรือนของราพะ นะ แล้วก็กระตุ้นเนาะ นะครับให้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยหาเงินหาทองนะก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวะดีนะครับชาวราศีกุมเป็นหนึ่งในราศีที่มีโอกาสมีโชค นะครับนะถูกรางวัลใหญ่ นะด้วยเหตุผลที่ดาวพระเกตเนี่ยแหละส่งกระแส นะครับส่งกระแสถึงเลยนะครับดาวพระเกตเองท่านย้ายนะครับจากราศีมังกรนะครับเข้าไปในราศีธนูในวันที่4จนถึงสิ้นเดือน นะเวลา 18:46 น. 1 ถึง 10 เข้าโจโลเลิกนะครับ11จนถึงวันที่31นะครับเข้ามาหัตถโนแห่งเลิกนะอันนี้ดีเลยนะครับจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่11จนถึงวันที่16จะเข้านวังปุเอกนะถ้าใครจะเสี่ยงโชคนู่นนี่นั่นก็หาซื้อ นะครับตัวเลขในช่วงวันที่11จนถึงวันที่16นะก็อาจจะมีโชคนะครับด้วยอิทธิพลของดาวพระเกตไปกระตุ้นให้ดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวจุลลาภะ ผลิตเงินผลิตทองให้เรา นะครับในลักษณะต่างๆเนาะก็ลองดูนะครับนะอาจจะเล่น พวก ทะเบียนรถ อาจจะเล่นนะพวก อะไรบ้านเลขที่บ้าน บ้านเลขที่ที่ทำงานนะครับเพราะไปเล็งกับดาวอังคารเนี่ย ในเรือนปุตตะและคู่นี้เขาเรียกเป็นคู่ลงทุน นะครับปุตตะลาภะเนี่ยถึงกันเนี่ยเป็นคู่ลงทุน นะครับก็ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดุลดูแล้วก็ได้นะครับก็อาจจะมีแต่อย่าเล่นเยอะนะก็เอาแค่ถ้าเล่นแล้วรู้สึกว่าไม่เสียดายก็เล่นได้ นะถ้าเกิดว่าทุ่มจนมากเกินไปนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับนะเพราะผมเองก็ไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่แต่ว่ามุมดาวมันค่อนข้างจะสวยนะก็เลยบอกให้นิดหน่อยนะครับนะก็ลองดูแล้วกันนะครับนะเอาละนะครับนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอเข้ามาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจนะครับขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาผมเกตุเก้าฮินดูทลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตเก้าฮินดูทารอตนะครับ เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะ ตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปี 50 จนถึงปัจจุบัน 64 ก็ล่อไป 14 ปี แต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะ หน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้ว ด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับ อาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควร ทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์ จากคนที่เป็นคนหัวล้าน อยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะ อาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับ ยี่ห้อนี้มา อาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดู ก็ปรากฏว่าได้ผลจริง ผมของอาจารย์เนี่ยก็เริ่มจะขึ้นนะ เพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะ แต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะเยอะมากอาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่2ราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีก660นะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็ สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่า660นะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ 080 901 5959 นะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอตสวัสดีครับ